สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมเนาะค่ะมื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดแกงเปอะหน่อไม้ใส่เห็ดสามอย่าง ใส่ไก่บ้าน ใส่ผักอีตู่แล้วก็ผักขาหอมๆเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยจ้า วัตถุดิบที่แม่อันดาสิใส่ในมื้อนี้ก็สิมี เห็ดขอนขาว เห็ดชิเมจิก็สิมีเทิงเห็ดชิเมจิขาวกับเห็ดชิเมจิดำ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดนางรมหลวง คะน้อหมูสองก้อน ใบยะนาง ข้าวเบือ ไก่บ้าน หน่อไม้สดต้มสุก ใบนางลักหรือว่าผักอีตู่ บักพริกสด กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ผักคะหรือว่าผักชะอม เกลือ ปลาร้าบด แล้วก็ผงชูรสเนาะค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาใบยานางใส่ลงไปในครก ใบยานางอันนี้มันก็จะเหนียวเนาะค่ะแม่อันดาก็เลยสิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆเพื่อจะให้มันตำแหลกง่าย หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาข้าวเบือที่เฮามาไว้ใส่ลงไป ข้าวเบือที่แม่อันดามามื้อนี้ก็จะเป็นข้าวสารข้าวเหนียว แม่อันดาก็มาถิ่มไว้ประมาณสี่ชั่วโมง หลังจากนั้นเฮาก็สิตำไปเรื่อยๆให้มันแหลก ขั้นตอนนี้คันแม่นว่าผู้ใดขี้คร้านตำเฮาก็สามารถใช้เครื่องปั่นปั่นแทนก็ได้เนาะจ้า เพราะแต่ว่าข้าวเบือกับใบยานางของเฮาแหลกได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิตักใส่ถ้วยแยกออกไว้ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาบักพริกสด กระเทียม แล้วก็ตามด้วยเกลือจักหน่อยหนึ่งใส่ลงไปในครก เสร็จแล้วเฮาก็สิตำให้มันพอแหลก หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาเห็ดนางรมหลวงของเฮามาหั่นเตรียมไว้ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิเอาตะไคร้มาทุบ แล้วเฮาก็สิหั่นให้มันเป็นชิ้นน้อยๆตามที่เฮาต้องการ ตะไคร้มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดสามต้น แล้วก็ตามด้วยหอมแดง หอมแดงมื้อนี้ก็หัวใหญ่แน่แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดสี่หัว แล้วเฮาก็สิแกะคะน้อหมูเตรียมไว้ คะน้อหมูที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็ใส่ทั้งเบิดสองก้อน ต่อไปแม่อันดาก็สิมาเด็ดผักคะเตรียมไว้ ผักคะอันนี้คันเป็นภาษาไทยเขาก็สิเอิ้นว่าผักชะอม ตอนนี้เองวัตถุดิบของเฮาก็เตรียมพร้อมเสร็จสรรพทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะค่ะ ต่อไปเฮาก็สิไปแกงกันเลยจ้า ก่อนที่เฮาสิแกง แม่อันดาก็สิเอาข้าวเบือกับใบยานางที่เฮาตำไว้ใส่ลงไปในกระชอน หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิกรองเอาแต่น้ำ น้ำเปล่าที่แม่อันดากรองมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดสองขวด น้ำยานางกับข้าวเบือที่เฮาตำไว้หลังจากที่กรองออกมาแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะค่ะก็สิมีสีเขียวสวยงามเลย หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาหม้อขึ้นข้างไฟ แล้วเฮาก็สิใส่หน่อไม้ลงไป หน่อไม้ที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้ก็สิเป็นหน่อไม้นึ่งเนาะจ้าก็สิเป็นการถนอมอาหารอีกแบบนึง เดี๋ยวมื้อหลังแม่อันดาก็สิเอาคลิปการเฮ็ดนึ่งหน่อไม้มาฝากเนาะจ้า หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่คะน้อหมูลงไปสองก้อน แล้วก็ตามด้วยตะไคร้ ตามด้วยบักพริกสดกับกระเทียมที่เฮาตำไว้ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครกจักหน่อยนึง แล้วก็ตามด้วยปลาร้าบดหนึ่งช้อนโต๊ะ คันแม่นว่าผู้ใดบ่มักปลาร้าบดก็สามารถใส่น้ำปลาร้าขวดแทนก็ได้เนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน ในการคนนี่แม่อันดาก็สิเน้นก้นหม้อเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีข้าวเบือมันก็จะเฮ็ดให้ก้นหม้อของเราไหม้ได้ เสร็จแล้วเราก็สิปิดฝาถิ่มไว้ถ้าให้น้ำแกงเดือด ตอนนี้น้ำแกงของเราก็เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ไก่บ้านลงไป ไก่บ้านที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดครึ่งโต แล้วก็ตามด้วยเห็ด เห็ดมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดสามอย่าง ก็จะมีเห็ดขอนขาว เห็ดชิเมจิขาว เห็ดชิเมจิดำ แล้วก็เห็ดนางรมหลวง ตามด้วยหอมแดงที่เราหั่นไว้ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากันอีกเทื่อนึง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิปิดฝาถิ่มไว้ท่าให้แกงของเราสุก ตอนนี้เองแกงของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ผงชูรสลงไปสองช้อนชาแล้วก็ตามด้วยใบนางลักหรือว่าผักอีตู มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดกำหนึ่ง แล้วเราก็สิเพิ่มความหอมด้วยผักคะหรือว่าผักชะอม หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิคนส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเราก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นจั่งใดแหน่ค่ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ